วันนี้อยู่กันกับ Challenge Mode นะฮะ เนื่องจากว่าสุดสัปดาห์นี้ผมไม่สะดวกลงคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมาสั้นๆกันเล็กน้อย ซึ่งก็จะมี Challenge Midas นะครับ อันนี้ยังไม่เคยเล่นเลย เล่นกัน 2 สัปดาห์นะครับ โดยเมื่อเรา level up ฮะจะได้รับเป็น Pickaxe Efficiency ฮะก็คือตีแร่ได้มากขึ้น สมมุติถ้าเวล 10 ก็โหแร่บานเบิดเลย มันให้มาแบบนี้เพราะว่าทุกอย่างภายในเกมครับจะราคาแค่ 1 เหรียญเท่านั้นยกเว้น gold bar ฮะก็คือโกที่เราไปเผาแล้วนั่นเอง นี่คือความยากของ challenge ตรงนี้ครับ เพราะงั้นอย่างอื่นจะไม่สำคัญเลยนะฮะสำคัญแค่ว่าเผาได้เร็วแค่ไหน และ swamp ไม่มีด้วยฮะเตาเผาใหญ่ไม่มีก็แย่อยู่ Daily Modify ฮะจัดไว้ประมาณนี้นะครับวันแรกเนี่ย work item tool cost ลดลงฮะวันที่ 2 ก็สร้างและได้ XP วันที่ 3 ผมเอาสปริงเกอร์ไม่ทำงานฮะวันที่4 craft ถูกแล้ววันที่ 5 ตกปลาได้น้อยลงวันที่ 6 ก็จะเป็นขายของในราคาที่แพงขึ้นที่ shop นะก็จะไม่มี Daily Modify เกี่ยวกับการเงินนะครับเนื่องจากว่าทุกอย่างมันขายได้ราคาที่ 1 เหรียญเท่านั้นนะครับยกเว้น gold bar และก็นี่ก็คือ Midas Hand ครับ เขาบอกว่าจะ transform พวก breakable ฮะพวกของที่ว่าสามารถทุบได้ตีได้แม้กระทั่งต้นไม้จะเปลี่ยนเป็นโกเป็นแร่ทองนะ วันแรกก็เล่นตามปกติไปก่อนครับทำฟาร์มเพราะสุดท้ายเราต้องการน้ำตาลก็จะเป็นพวกเมล็ด beet นะฮะอ่ะมีขายพอดี 6 เมล็ดนะซื้อมาวันนี้ก็อาจจะไม่เน้นไม่ซื้อในเรื่องของ passive นะครับเนื่องจากว่าทุกอย่างมันขายได้แค่หนึ่งผมจะเอาแค่ beet เนี่ยมาทำน้ำตาลเฉยๆแล้วก็ขวานนะครับเราไปทาง copper ก็ได้หรือว่าเอาประหยัดประหยัดหน่อยก็ลงมาทาง glass axe นะฮะแต่ถ้าไป glass axe มันจะไม่มีทางไปต่อนะ volcano ก็ไม่มีก็อาจจะจบที่ glass เฉยๆซึ่งคิดว่าเดี๋ยวไปทาง copper นะครับค่อยอัพกัน โอเคหมดเท่านี้ฮะเน้นตีไม้มาอย่างเดียวเลยนะครับเนื่องจากว่าวันแรกๆก็จะใช้ไม้ในการสร้างส่วนมาก โอ้ลืมตีนี่เลยหญ้านะครับเราต้องการหญ้าในการสร้างหุ่นไลกาด้วยค่อยต่อกันวันพรุ่งนี้นะฮะจริงๆเนี่ยพรุ่งนี้จะเป็นวันแห่งการสร้างเลยสร้างเราได้ XP เพิ่มเติมผมก็เลยซัดไม้ยาวๆเลยอาจจะต้องมี wooden mine หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกันเอาแคมป์ไฟก่อนแคมป์ไฟจะเป็นอะไรที่ตอกง่ายเลยครับได้ XP ง่ายด้วยตอกทีเดียวเสร็จวางไว้สัก2พรุ่งนี้ค่อยมาตอกครับ วันที่2ฮะวันแห่งการสร้างนะครับก็จะได้รับ XP เพิ่มเติมเมื่อสร้างสิ่งก่อสร้างนะอ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์ต้นไม้ตรงนี้นิดนึง อีกต้นหนึ่งดีกว่า ขึ้นโด2ซิ เวล2จริงๆเราไป Lucky Yield ได้นะก็จะขายพืชผักแทนแต่ก็ไม่เอาเล่นตามระบบเกมดีกว่าวันนี้ฮะก็จะเป็นเน้นๆทางขุดทองเลยครับมาเรื่องของ Max Energy กันดีกว่าทุกครั้งที่เราใช้ Energy เนี่ยมันจะเพิ่มค่า Max เขานะครับพอครบ200เราได้ Max Energy มาทีละ3นะครับได้ XP เพิ่มเติมมาทีละ5เนี่ยถ้าเราแบบสร้างแคมป์ไฟมันก็จะขึ้นง่ายมาตอกทีเดียวอ่ะค้อนนะครับอัปเกรดวันนี้เราไปทางไหนดี ผมอยากได้แร่เยอะๆโดยที่ไม่มี volcano ฮะแล้วเราจะสร้างขวดยาไม่ได้เพราะงั้นกระบองเพชรก็น่าสนใจนะฮะกระบองเพชรเราต้องการพื้นที่ desert ตรงนี้ เวลาเราตอกทีฮะเราจะมีโอกาสได้รับ alchemy item นะครับที่เป็นระดับสูงก็จะเอาเป็นพวกของซัลเฟอร์หรือไม่ก็ Poison Deadly ฮะที่มันเป็นแบบพิษแมงป่องเอามาทำน้ำยาที่ drop แร่ได้5เท่าอะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวต้องไปทางสายแมลงก่อนนะเก็บแมลงอีกสักพัก <laughs> ลองใช้นี่หน่อยดีกว่า Hand of Midas ดีครับต้นไม้ตรงนี้ขี้เกียจตัดฮะเปลี่ยนเป็นแร่ทองนี่เลย ก็จะประหยัดไม่อะ <laughs> เสกทีก็เสีย5นะฮะถามว่าประหยัดไหมมันก็ประหยัดได้นิดหน่อยอะ มาอีกสักแคมป์ไฟหนึ่งฮะ Energy เหลือ4แล้วทำอะไรแทบไม่ได้แล้วเลยครับ ผมปลูกต้นไม้ไว้6นะฮะกับบีทรูท6เช่นกันแล้วก็เผาถ่านทิ้งไว้ครับนี่ก็มีปลาบุ๋มๆฮะตกมาได้ XP เพิ่มเติมฮะทีละ3ตีหินเพิ่มเติมครับเก็บเวลกับเดี๋ยวเราจะทำเตาไปในนี่ด้วยฮะเตาหินนะส่วนแร่ทองผมตีเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นฟาร์มก็เดี๋ยวเราเสกใหม่ก็ดีครับเสกได้เรื่อยๆนะฮะอะไรที่เราแบบไม่อยากตีเยอะก็เสกเอาเลย เพราะปกติฮะต้นไม้เวลาตีเนี่ยมันจะต้องใช้หลายฮิตนะครับและมันกิน energy มากกว่า 5 แน่นอนโดยรวมมันก็ประหยัด energy ไปได้เล็กน้อยนะอ่ะเดี๋ยวเราทำเตานะครับ กับนี่ฮะถ่านผมขุดไว้ก่อนมี copper ฮะก็ต้องเอาขึ้นนะครับถ้า pickaxe ของเราอัปเกรดขึ้นมามันจะไม่มีแร่ฮะเดี๋ยวต้องเผา copper ทิ้งไว้ เสร็จแล้วครับ1เตากับ energy เหลือแค่3นะฮะแวะไปดูร้านค้ากันสักนิดหนึ่งบีทรูทปีอยู่ฮะโอเคพอละ วันที่4ครับวันนี้ craft ถูกลงนะฮะเมื่อวานผมเผาทองไว้กะว่าจะเอามาเป็นแบบเงินเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อว่าต้องการเงินเพราะว่าอย่างอื่นขายได้แค่1เท่านั้นเลยรวมทั้งไอ้แร่ที่เป็นทองที่ยังไม่ได้เผามันก็แค่1เท่านั้นเลย ขยายฟาร์มเพิ่มเติมครับตรงนี้ก็จะเสร็จพื้นที่ปลูกแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้นะครับก็จะเน้นไปที่ส้มนะส้มจะเป็นอะไรที่สำคัญอยู่สำหรับเกมนี้ครับเอามาช่วยในเรื่องของการ drop เวลาทำแยมหรือว่าเอามาเป็น two cost ก็ได้ฮะเวลากินใส่ขวดนะอ่ะวันนี้ craft ถูกนะครับผมทำนี่เลยขวดยาเล็กนะฮะทำทิ้งไว้เลยเพราะว่ายังไงก็ได้กินซึ่งวันนี้กินได้2ขวดครับกับตัวแมลงเดี๋ยวผมต้องเก็บสต็อกไว้นะฮะเอาไว้อัปเกรดค้อนเพราะงั้นจะกินได้แค่2ขวดเท่านั้นถ้าไม่มีหนอน แมลงตัวสุดท้ายมาแล้วผมจะอัปเกรดค้อนนะฮะก่อนที่จะไปตอกไอ้เจ้าบ้านผึ้งเพิ่มเติมที่สร้างขึ้นมาอันนี้ก็ปลูกเป็นต้นไม้นะส่วนขวานนะครับโอ้โหเมื่อวานไม่ได้เผาเมื่อวานเผาทองเดี๋ยวสร้างนี่เพิ่มแล้วกัน furnace ฮะ โอเค2เตาเรียบร้อยได้แค่นี้นะฮะยังไม่ได้ทำเหมืองเลยหินจะหมดแล้วด้วยแย่แล้วเดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ทำเหมืองก่อนวางเหมือง Level up เลยครับมีเป็น Spider Web ครับน่าสนใจดีเราจะเพิ่มค่าเคาน์เตอร์นะแล้วก็ Scout ได้เปิดพื้นที่ฟรี2โซนผมจะเปิดอะไรในเมื่อทุกที่มันขายได้ราคาแค่1เพราะงั้นไปที่ Spider Web เอามาเร่ง Max Energy ดีกว่าในช่วงต้นเกมเพราะงั้นครับผมต้องการ passive แล้วครับเนื่องจากว่ามันเป็นพืชผักที่โตได้เร็วนะฮะเราก็จะมาปั๊มการเก็บเกี่ยวเพื่อเพิ่มค่าเคาน์เตอร์ให้ได้ขึ้นได้เร็วมากขึ้น ไม้ยังไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่นะฮะใช้ดีไปก่อน passive ไปก่อน วันที่5ฮะปลาวันนี้ตกแทบไม่ได้เลยก็จะมี quest ที่ให้เรา roll 15 ทีกับทางซ้ายมือฮะกินของที่มูลค่า 2,000 ซึ่งของวันนี้เนี่ยมันมูลค่า 1 หมดเลยผมจะกินยังไงให้ครบ 2,000 เราไปที่ roll 15 ทีดีกว่ามันก็เหมือนกับการซื้อค่า XP Boost นะฮะได้ XP Boost มา1ซึ่งมีระยะเวลา 5 วันผมจะต้องสุ่มวันละ 3 ทีแล้ว Daily Verify ครับไม่มี roll แพงเลยครับจัดไปวันละ 3 ทีก็ไม่น่าแพงมากมั้งคิดซะว่าค่าอัปเกรด XP Boost ครับ roll แรก 20เลยครับ ปั๊บ roll 2 50และตังไม่มีไงต้องขายทองก่อนฮะเอาทองไปขายเพื่อเอามา roll วันนี้ทองราคาอุ้ยราคาดี278ขายได้ 2,500 ฮะโอ้ผ่านแล้วนะครับแต่ต้องเอาตังไป roll ก่อน roll 2 50 roll 3 200นะฮะก็รวมๆแล้ว270นะครับต่อวันรวม5วันก็มูลค่า 1,350 นะครับก็ไม่แย่สำหรับการได้รับ XP Boost บวก1ปกติถ้าอัพเองจะ 4,000 หรือ 5,000 นี่แหละ ทำเหมืองถ่านฮะอันนี้จะ gen ถ่าน gen หินขึ้นมาเราต้องการหินเพิ่มเติมนะฮะหินแทบไม่พอใช้และก็เสกต้นไม้ธรรมดานะครับต้นไม้ผมมีพอสมควรแล้วตอนนี้ต้องการทองไปขายในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เงินเราขาดและขายอย่างอื่นไม่ได้อย่างละหนึ่งต้องขายแค่ทองเท่านั้นเลยส่วน pickaxe ครับอัปเกรดได้แล้วฮะไปครับ pickaxe copper นะฮะก็จะได้ลดค่า cost ในการตีรอขึ้นอีกทีก็จะเป็นโกนะเพราะว่าไป diamond ไม่ได้ไม่มี mountain ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับการขุดเลยวันนี้เตาก็ไม่มีก็เป็นอะไรที่ท้าทายอยู่ ส่วนขวานนะฮะยังอัพไม่ได้ผมว่าจะไปทาง copper มันไม่มีแร่ฮะก็รอไปก่อนเดี๋ยวต้องทำเหมืองนะครับก็จะเป็นเหมืองธรรมดานะฮะอันนี้จะ gen พวกแร่เหล็กแร่ทองรวมทั้งทองแดงที่เป็น copper ด้วยนะก็จะมีโอกาสได้ออกมาครับต้นไม้ตรงนี้มันเกะกะมากเลย energy ก็จะหมดตีก็ไม่ไหว เอามาทำรังผึ้งก่อนว่าโซนนี้ผมยังไม่ลดน้ำเลยนะครับมันจะไม่โตก็โอ้ยยาหมดไม่มีหนอนไม่มีแมลงเลยงั้นก็ซัดน้ำผึ้งเพียวๆไปฮะทีละ2 energy ครับแล้วก็ไปทุบกันก็จะเสร็จได้ฮะ2หลังโอเคเหลือ4 energy ฮะจบวันเท่านี้ วันที่6เลยครับวันนี้ของในช็อปราคาจะแพงขึ้น 20% มีหินมีถ่านออกมาเพียบนะฮะแล้วก็เก็บเกี่ยวบีสรูทได้แล้วที่สำคัญคือห้ามลืมเลยฮะเราต้องสุ่มวันละ3ทีนะฮะถ้าเราลืมปุ๊บวันต่อไปลำบากนะฮะเพราะว่าหลังจาก200มันจะเป็น800เลยแล้วเงินเราจะแบบไม่มี หาหินมาทำเตาก่อนวันนี้จริงๆเนี่ยความยากของมันไม่ใช่อยู่ที่หาทองนะมันอยู่ที่หาเตา คือเราจะเผายังไงให้แบบได้เยอะๆฮะต่อวันนะครับโดยที่มีเตาจำกัดนะฮะยิ่งสร้างเตาเนี่ยของมันจะยิ่งใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงแรกๆ 4-5 เตาแรกมันก็พอได้อยู่อะแต่ถ้าหลังๆต้องรอดูสัปดาห์ที่2ฮะ Challenge Mode มันแบบยากอยู่ขึ้นเป็นเท่าตัวเลยจาก 2,500 จะขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเจ้าคลิปสมองซอมบี้ฮะก็โอ้โหขึ้นเป็นล้านเลยนะฮะสัปดาห์ที่2เองก็จะตึงๆหน่อยเพราะงั้นอย่าประมาทกับโหมดนี้ เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่นะฮะแร่จะได้ gen มาง่ายๆแล้วก็เหลือแต่ตอตรงนี้เราเสกครับเป็นโก แล้วก็ทุบครับได้เก็บเลเวลของ pickaxe ด้วยแล้วก็ได้ทองมาเผาด้วยฮะพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งเราขาดเงินก็สัก1,000อะเดี๋ยวต้องไปหักค่าสุ่มอีกต่อวัน Seed Maker ฮะสร้างมาครับเพื่อเอามาบดบีทรูทนะเอาเมล็ดเพิ่มเติมจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อฮะแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปบด parsnip นะครับก็จะปั๊มในเรื่องของค่าเคาน์เตอร์ฮะยิ่งเก็บเกี่ยวยิ่งได้เยอะดูราคาทองวันนี้หน่อยไปแสนยังเอ้ยไม่ใช่ขายดีไหมก็ขายได้ราคา231นะฮะผมขายเลยแล้วกันนะเผื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยราคามันจะลดนะครับแล้วมันจะขาดทุนมากกว่านี้ มาที่วันสุดท้ายเลยครับตรงนี้เนี่ยเราผ่านและสัปดาห์ที่1คือต่อให้สุ่มมันก็ยังเงินเหลือนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวนะครับค่าเคาน์เตอร์นี่ก็จะขึ้นมาทีละ4เปอร์4เปอร์ต่อผลนะครับเพราะงั้นถ้าเราปลูกไอ้เจ้าพวก parsnip เยอะๆเราได้เก็บเกี่ยวเยอะๆก็จะได้ max energy มาเยอะนะครับ หลังๆต้นไม้ก็เริ่มขาดอยู่เหมือนกันฮะสร้างเยอะสร้างแย่เหมือนกันอย่างตอนนี้มีแค่22เองนะฮะก็เดี๋ยวเราตีต้นไม้เองครับต้องการไม้มาสร้างนู่นสร้างนี่อยู่ โอเคเดี๋ยวไปแวะซื้อเมล็ด parsnip กันหน่อยนะฮะต้องการ9เท่านั้นแล้วก็โร3ทีต่อวันอันนี้ห้ามลืมเลย beet มันโตช้าฮะก็เลยเดี๋ยวเน้นทาง parsnip ดีครับเอามาเร่งค่าเคาน์เตอร์นะจะได้เก็บเกี่ยวได้ทุกวันถ้าเราทำสปริงเกอร์นะฮะ จัดเลยดีกว่าไปให้ครบอีก12ช่องฮะซื้อมา15ซื้อเกินไม่เป็นไรไม่แพง โอเคครับ Energy หมดแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในสัปดาห์ที่2กันดีกว่าว่าจะโหดขึ้นมากแค่ไหนตอนนี้เนี่ยได้แค่ 4-5 เตาเอง มันขาดหินเยอะมากเลยมันจะหนักตรงที่ว่าเราเผาทองไม่ได้ไม่ทันนะฮะแล้วผมต้องแบ่งไปเผานี่ด้วยฮะน้ำตาลเพื่อมาทำเป็น Max Energy มาทำเป็นแยมนะ มี Stock Market ไหม ถ้ามีเนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยครับแต่มันไม่มีเลย จัดไว้ประมาณนี้นะฮะวันแรกของเราจะเป็น Mystical Fertilizer ครับวันที่2สร้างของได้ถูกลงวันที่3เบรกของแล้วได้ Energy คืนวันที่4ขายของได้ราคาต่ำสุดวันที่5จะเป็น Rotten Wood นะครับต้นไม้จะไม่เหลือต่อแล้ววันที่6สัตว์ตายนะลองดูกันฮะ และในสัปดาห์ที่ 2 ครับต้องการเงิน 90,000 นะก็ดูจะไม่ได้โหดมากมายนึกว่าขึ้นหลักแสนตรงนี้ก็น่าจะพอไหวมั้งแต่ก็ขึ้นอยู่กับเตาฮะเราต้องทำเตาให้มากกว่านี้ถ้ามี jungle ครับจะสบายหน่อยจะได้เตาใหญ่อันนี้ไม่มีเหนื่อยเลย สุ่มของรายวันกันนะฮะก็จะสุ่ม3ทีโอทีที่3นี่ไม่ได้แล้วเงินหมดวันนี้ขายได้182นะครับราคาไม่ดีเท่าไหร่แบ่งขายบางส่วนพอ โอเคเงินเหลือ26ครับกับการสุ่มตอนนี้ขาด3ทีพรุ่งนี้พอดีนะครับก็วันละ5ทีวันละ3ที5วัน มีทองเยอะแยะฮะตอนนี้แต่เผาไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขยายมาหน่อยนะครับเดี๋ยวว่าจะสร้างเตาเพิ่มเติมฮะมีอยู่36อ่ะกับโกบามีอยู่17ฮะสร้างเตาได้เท่าไหร่วันนี้2นะครับนี่คือยังไม่ได้สร้างสปริงเกอร์เลยทำแต่เตาอย่างเดียวแบ่งมาสร้างสปริงเกอร์สักหนึ่งนะครับให้ได้โตขึ้นหน่อยจะได้เก็บเกี่ยวฮะเก็บเกี่ยวได้เร็ว max energy เราจะได้เยอะครับเดี๋ยวต้องขยายพื้นที่นะฮะในการวางเหมืองเพิ่มเติมเหมืองแค่นี้ไม่พอนะฮะ แล้วก็สร้างถังบ่มครับอันนี้เอาไว้ทำแยมต้นเกมเอาเป็นนี่ก่อนแยมบลูเบอร์รี่ครับจะได้เพิ่ม max energy ฮะก็ขวดละ5ดีทำ6กระปุกได้มา30แน่นอนพรุ่งนี้ แล้วไม้ก็ไม่พอฮะผมก็ต้องตีไม้และ energy ก็จะไม่พอ <laughs> วันนี้ก็จะตึงๆกันหน่อยนะครับมันขายได้อย่างเดียวอ่ะขายได้แค่ gold bar แล้วเตาเผาไม่พอเร่งทำเตาเผาแบบสุดฤทธิ์ได้แค่นี้ซึ่งตอนนี้หินก็หมดแล้วนะครับโซน mountain ก็ไม่มีมาเล่นแบบตึงๆกันบ้างอ่ะ โอ้น้ำตาลไม่มีทำไม่ได้อีกแย่จริงมากันที่ขวดยาฮะมีแมลงอยู่10นะครับได้สักขวดหนึ่งได้สัก5ก็ยังดีขึ้นมาเป็น200สักทีฮะ Max Energy วันที่2ของสัปดาห์ที่2ครับวันนี้เนี่ยเราจะสร้างของได้ถูกลงอีกนิดหน่อยนะครับก็1ชิ้นอ่ะ สุ่ม3ทีโอ้ตังหมดวันนี้โอ้ทองราคาดีไปให้หมดเลยไป 4,777 ฮะ ส่วน quest สุ่มครับก็ผ่านเรียบร้อยไอ้ค้างอ๋อโอเคตกใจหมดเลย โอ้ได้หินมาเพียบเลยนะฮะสร้างเตาได้สักเตา2เตาไม่น่าเกินนี่แหละหลังๆใช้โคตรเยอะ เอจี้ผมค่อนข้างเหลือนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องเปิดโซนในวันนี้แหละเนื่องจากว่ามันว่าง level up มามี magic นะครับเราจะลุ้นๆไปที่ diamond ได้เพื่ออัปเกรด pickaxe ให้ drop แร่ให้ได้มากขึ้นนะกับจะได้หินด้วยได้หินมากขึ้นด้วย จริงๆจะเอา77ก็ได้แหละแต่มันก็จะแบบไม่ท้าทายสักเท่าไหร่ผมอยากไป pickaxe diamond ด้วยนะฮะอยากเล่นระบบเกมมันเราสบายกันมาหลายคลิปแล้ว และ diamond ไม่มาแย่จริงมีทองอยู่31นะฮะแต่ไม่มีปัญญาเผาเตามันไม่ว่าง สเปกเกอร์ที่2ฮะเอามาเร่งกันหน่อยแล้วก็เปลี่ยนต้นไม้ที่เป็นตอๆครับให้กลายเป็นทองให้ทั้งหมดเลย ไม่มี diamond เลยเหรอว้านี่หยิบ magic มาต้องการ diamond นะเนี่ย ส่วนเตา furnace ฮะณตอนนี้ต้องการหิน 18 นะครับก็จะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้แค่เตาเดียวนะเอาไปทำสปริงเกอร์เมื่อกี้ตอนนี้หินเหลือ 18 นะครับต่อไป 20 พรุ่งนี้อาจจะได้สักเตาหนึ่งอ่ะ energy เหลือ 16 นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นี่เตาไม้เป็นทองเลยครับแล้วเราขุดทองจะได้หินด้วยหรือเปล่าไม่ได้ เลยนะฮะไม่ได้เลย ได้ obsidian มาหนึ่งครับแต่เผาไม่ได้เปลี่ยนป้าบ ที่เหลือเผาครับเนื่องจากว่าตอนนี้เตาเราขาดเชื้อเพลิงฮะผมจะไม่ได้ทำ sawmill เลยซึ่งถ้าเราทำ sawmill ไม้ก็จะไม่พอเหมือนกันฮะไม้เมื่อกี้ก็เกลี้ยงครับขาดทั้งถ่านขาดทั้งไม้ตอนนี้ไม้ของเราเลยครับมี 23 อย่างน้อยเลยฮะและกว่าจะโตก็โอ้โหอ่ะเดี๋ยวผมทำยากินก่อนยา strength potion นะฮะวันละขวด2ขวดแล้วก็สามารถทำยาทุบได้ด้วยฮะก็มาช่วยทุบเราจะได้ไม่ต้องเสีย energy นะฮะ กับมี wooden mine ครับที่อยากจะสร้างเพิ่มเติมนะฮะเราต้องการหินเพิ่มเติมวางไว้ใกล้ๆกันแล้วเดี๋ยวใช้ยาทุบนะซึ่งพอจะทำแคมป์ไฟได้อีกสักหนึ่งนะครับ แต่ถ้าทำปุ๊บ ไม้หมดเลยนี่หว่าผมทำไม่ได้นะฮะผมต้องเอาไม้ไปลง sawmill เพื่อทำเป็นไม้ plank แล้วไม้ plank ไปเผาเพื่อทำเป็นถ่านเพราะงั้นผมทำไอ้นี่ไม่ได้แคมป์ไฟ ใช้ยาทุบ2ทีฮะเสร็จไป1อันนะครับได้เหมืองไม้มา1นะอีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวต้องทุบเองฮะ โอเคฮะเสร็จเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวเราเอาไม้เนี่ยไปทำเป็น plank แล้วก็เอา plank ไปเผาทำเป็นถ่านนะครับตอนนี้ถ่านก็ค่อนข้างขาดแล้วก็จบวันเท่านี้ฮะ เข้าสู่วันที่3เก็บเกี่ยวกันยับยับค่าเคาน์เตอร์ก็ขึ้นมาพึบพับนะฮะได้มาอีก3 Max Energy ตอนนี้เรามีอยู่255ฮะ Max Energy เมื่อวานผมทำไอ้นี่ไว้ฮะแยมส้มนะครับไม่คิดเลยว่าแยมส้มของเราเนี่ยจะมาลงกับหิน ปกติเราจะไปลงกับแร่วันนี้แยมส้มของเรามาลงกับหินฮะ และใจคอพี่จะไม่ให้ diamond ผมเลยเหรอ โอ้ได้แล้วส่วนเตาวันนี้ฮะ furnace สร้างได้เพิ่มเติม2เตาเท่านั้นนะครับ2เตาก็2เตาวันนี้ก็ตึงตึงเนาะตึงเปรี้ย <laughs> Energy เหลือฮะ170ไม่รู้ทำไรเปิดโซนดีกว่ายังไงก็เดี๋ยวจะทำเป็นค้อนกระบองเพชรครับเพื่อมาตอกๆและได้ลุ้นๆพวก alchemy ระดับสูงนะฮะแต่ตอนนี้ขอไม้ก่อนไม้น้อยมากแล้ววันนี้เนี่ยยิ่งเรา breakable ฮะยิ่งได้ energy นะครับก็จะได้คืนมาเล็กๆน้อยๆ ได้ไม้มาพอสมควรครับทำเตาแคมป์ไฟเพิ่มเติมฮะก็มาช่วยเผาหน่อยเตาหินไม่พอแล้วไม่ไหว gen หินไม่ทันนะฮะ ดูทรงจะ fail อยู่นะผมเผาทองส่งไม่ทันนะฮะเนี่ยฮะโคก็ไม่พอโอ้โหไม้ผมก็หมดละ มีต้นไม้ด้านล่างครับเป็นต้นมะพร้าวฮะเราไม่สนแล้วเราเหลืออีก4วันปลูกไม่ทันอยู่แล้ว ไม้ส่วนหนึ่งครับเรามาทำเป็น torch เลยครับก็มาเผาเดี๋ยวผมจะเผาไอ้พวกต้นกระบองเพชรนะครับแล้ววันนี้เนี่ยพอเรา breakable นะฮะเราจะได้ Energy คืนมาด้วยนะก็เท่ากับว่าวันนี้นะฮะถ้าเราใช้ท็อตเผา Energy เราก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเลย หมดแล้วเหรอ Energy เหลือ2เอง 4 วันสุดท้ายฮะก่อนที่จะถึงวันที่ต้องส่งค่าเช่า 90,000 นะครับตึงเกินตึงเปรี้ยผมว่าน่าจะส่งไม่ทัน <laughs> คือทองเราแบบไม่ค่อยมีช่องเผาเท่าไหร่ฮะน้ำตาลก็ต้องทำเตาไม่พออ่ะจริงๆ challenge นี้ฮะถ้าเราสุ่มหา jungle ก็น่าจะดีเราจะได้มีเตาใหญ่ใช้ครับ เอาอันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ ingot ฟรีนะโอ้สู้ชีวิตหน่อย ถ้าไม่มีผมว่า fail แน่ๆมาก็ดีเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเราเสกทุกอย่างเป็นทองแล้วก็ใช้ pickaxe ตีได้เลยไม่ต้องรอเผาฮะจิ้มให้หมดครับแร่พวกนี้ไม่ใช้เลยตีไปก็ขายไม่ได้ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา buff แล้วค่อยมาตีกันดูด้านบนก่อนด้านบนมีหินมี coal ฮะ coal นี้ต้องการหินก็ขาดครับเอาหินมาหน่อยว่าตอนนี้มีโอกาสที่จะชนะสูงมากแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเรา buff แล้วก็ตีพวกแร่ทองทั้งหลายแล้วเรามี efficiency เยอะฮะก็น่าจะได้ทองพอขายอยู่มั้ง 90,000 มาเดี๋ยวเราซัดให้เหลือแต่ตอนะครับแล้วก็เดี๋ยวเสกให้มันเป็นทองทั้งหมดนะฮะก็จะมาตีแล้วก็ขายกันวันไหนขายดีก็ขายวันนั้นแหละฮะเหลือ4วันสุดท้ายครับทางเลือกมีไม่มากฮะทองตอนนี้มีแค่46ก้อนเองนะครับกับ diamond ก็ยังไม่ออกมาสักเท่าไหร่ผมต้องการ pickaxe diamond นะฮะเพื่อเรียกทองให้ได้มากกว่านี้ พยายามใช้ค้อนเยอะๆก่อนค้อนตัวนี้ถ้ามันไประดับอีกระดับหนึ่งได้เนี่ยมันจะมีโอกาสสุ่ม Alchemy Item ฮะที่เป็นระดับสูงนะครับซึ่งจะทำยาที่คูณการ drop 5 เท่าได้ โอเคฮะได้อัพสักทีนะครับมาเดี๋ยวอัพค้อนเป็นอีกระดับหนึ่งเป็น Cactus Hammer นะฮะนี้ไม่เคยใช้เลยซึ่งเขาบอกว่าจะ random 1 High Tier Alchemy Item แต่ข้อเสียของมันก็คือจะทุบทีละ10 Energy เลยให้แค่1อะนะ โอ้โห และคือมันใช้ตั้ง20คุ้มไหมเนี่ย <laughs> สร้างมา โอ้ใช้ energy เยอะมากเหมือนจะไม่คุ้มนะฮะแต่คือถ้าเป็นโหมดปกติอ่ะมันได้ High Tier Alchemy ครับมันก็คืออันละหลัก 200-300 อะฮะคือทุบมาแล้วมันขายได้ไงมันก็เลยใช้ energy เยอะฮะแต่ในโหมดนี้เหมือนว่าจะไม่คุ้มฮะเพราะทุกอย่างมันมูลค่าแค่1ครับผมต้องการแค่ Daily Poison อันนี้ฮะกับ Sulfur เอามาทำยาคูณแร่5เท่าเลยครับโอเคเลิกหวังกับมันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ Volcano ก็ไม่มีก็ตีแร่ทองให้ได้มากที่สุดแล้วกัน เข้าสู่วันที่ 5 ของสัปดาห์ที่2นะฮะตรงนี้มี quest เป็น 300 item building build require ลดลงมาไม่เอาแล้วไม่ทำอะไรละ ตอนนี้ผมต้องการเก็บ energy ทั้งหมดไปใช้ในการเสกแร่แล้วก็ทุบออกมานะฮะเราก็จะได้แร่ทองแท่งเอาไว้ขาย แต่หินก้อนใหญ่มาก็สักหน่อยแล้วกันขอสักหน่อยคือผมต้องการ diamond ด้วยฮะตอนนี้มีอยู่3นะครับต้องการอีก2เท่านั้นเองก็มีนี่ฮะยังไม่เผา1อันอ่ะเดี๋ยวไปลงเตาเล่นๆเผื่อว่าจะเกลือจัดไม่ drop นะอ่ะหา diamond กันหน่อยตีพวกหินธรรมดาตีพวกถ่านทั้งหลายนะครับหา diamond เหมือนจะได้มาก้อนหนึ่งนะครับ2ก้อนแล้วดิครบแล้วดิ โอเคครบแล้วเหลือแค่เก็บเลเวลมัน buff กันสักหน่อยครับเรามีแยมส้มอยู่นะฮะก็จะช่วยในเรื่องของ efficiency ฮะก็จะ drop ของได้มากขึ้นครับ drop ทองได้มากขึ้นโอกาสผ่านของเราก็จะสูงมากขึ้นนะ โอเคครับ diamond สักทีฮะ pickaxe ของเราเลยครับก็จะบวกมาอีก3 efficiency ฮะ drop เพิ่มเติมได้ หมดเกลี้ยงฮะวันนี้แต่ energy ยังไม่หมดเราได้ทองมาทั้งหมดกี่ก้อนไหนดูสิ368ก้อนนะครับก็ขายได้วันนี้ก้อนละ159นะราคาไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวเก็บไว้ขายในวันต่อๆไปครับ พลังงานเหลือฮะเดี๋ยวเราเอาเหมืองมาดีกว่าให้มา gen แร่เพิ่มครับพอ gen แร่เพิ่มเราจะได้เอาแรงเนี่ยไปตีพวกแร่ต่างๆก็เหมืองทรายฮะมันจะ gen แร่ได้มากกว่าแต่เราต้องเสียเวลาในการใช้มือเนี่ยเปลี่ยนเป็นแร่ทองด้วยก็จะเสีย energy มากกว่านิดหน่อยซึ่งถ้าเหมืองหินฮะมันก็จะสุ่มฮะว่าจะออกมาหรือเปล่าแล้วผมจะใช้ขวดยาครับในการทุบได้สักทีหนึ่งก่อนหน้านี้ใช้ไปก็คือหมดสต็อกไปแล้วอัปเกรดขึ้นไปก็คือไม่ drop แล้วนะครับ อ๋อ จริงๆมันน่าจะ combo ได้นะก็คือถ้าเราเปิดโซน swamp แล้วก็ทำยาทุบอะฮะไอ้10 energy ที่เราจะเสียมันจะไม่เสียแล้วก็ได้ของมาด้วยฮะ ก็คือทำค้อนมา combo เข้าคู่กับยานะยาที่ไว้ทุบอะครับถ้าทุบเองโอ้โหโคตรเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวเราทุบให้เสร็จนะครับมีน้ำผึ้งอยู่26ก็เพิ่ม energy ได้เยอะอยู่ เรียบร้อยฮะเสร็จแล้วได้หลายเหมืองอยู่ฮะพรุ่งนี้เราก็จะตีแร่ทองกันรัวๆนะฮะก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ2วันก่อนที่จะจบนะ เอาส้มฮะมาทำเป็นแยมเลยครับทำทิ้งไว้มันได้ใช้เยอะแน่นอนกับน้ำตาลตอนนี้เหลือโคตรน้อยส่วนทองทั้งหมดนะฮะตอนนี้เผาไปเลยเกลี้ยง มาครับวันที่6ครับวันนี้สไตล์เลยครับเราไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยเลยก็โหแร่เพียบเลยอ่ะเก็บพืชผักนะครับเพื่อเอา max energy เพิ่มมาอีก3ก็ยังดี กับใช้ไบตี้ฮะในการเปลี่ยนพวกหินต่างๆพวกแร่ที่เราไม่ใช้ฮะก็จะปรับเปลี่ยนไปให้เป็นทองทั้งหมดนะครับหินเหมือนว่าจะเพียงพอละส่วนโคเอาเก็บไว้ก่อนนะครับเปลี่ยนเป็นทองทั้งหมด มีแยมส้มอยู่28 stack ครับซัดกันเลยเอาทองให้ได้มากที่สุดฮะเดี๋ยวจะมาขายกันในวันพรุ่งนี้ฮะหรือว่าวันนี้ก็ดีดูก่อนว่าราคาดีแค่ไหน หมดแล้วครับเกลี้ยงแล้วเอาด้านบนด้านบนด้านบน ดูหน่อยฮะราคาวันนี้นะครับ นี่ จัดเรียงตามราคามีอันเดียวฮะราคาวันนี้188นะครับมี728ก้อนเอาจริงๆวันนี้ถ้าขายทั้งหมดก็ผ่านอยู่ แต่คุณอยากจะรู้ไหมว่าพรุ่งนี้นี่จะราคาเท่าไหร่เราไปลองดูกันครับ ตัดเข้ามาอีกวันหนึ่งนะฮะวันนี้แร่ทองไม่มาเลยแล้วต้นไม้เพิ่งจะมาโตวันสุดท้าย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาให้ได้มากที่สุดแล้วกันเริ่มจากการเสกทองกันก่อนนะครับเปลี่ยนแร่ทั้งหมดให้กลายเป็นทองแล้วก็เดี๋ยวมาทุบกันในวันนี้ฮะดูซิว่า challenge นี้ครับเราจะจบเงินได้ที่เท่าไหร่ โอเคสำเร็จเสร็จสิ้นฮะเหลือไอ้นี่ทุบไปเลยแล้วกันขี้เกียจละมันแย่หมดแล้วอ่ะส่วนทองวันนี้ครับโอ้โหขึ้นมาเป็น 1,000 กว่าก้อนนะจบที่ 260,000 นะฮะจริงๆก็อาจจะได้ถึง 300,000 เลยแต่ได้ไปก็ไม่ได้อะไร <laughs> ผมจบดีกว่าว่าจะมีต้นไม้มีพวกหินมีพวกถ่านทั้งหลายนะครับที่สามารถเปลี่ยนเป็นทองแล้วก็ทุบต่อได้ก็รอดมาได้ด้วย ingot ที่นะครับกับมีเป็น magic ที่มาช่วยในเรื่องของการทำ pickaxe diamond นะไม่งั้นก็คงจะไม่ผ่านนะครับเพราะว่าเตาเผาไม่พอฮะต้องมี jungle สักหน่อยได้สัก 2-3 เตาก็น่าจะช่วยได้เยอะอันนี้ไม่มีก็โหตึงๆมาเลยอ่ะสำหรับวันนี้ครับจบไป1 challenge หนึ่งเหลืออีก8 challenge ฮะเดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บกันเลยครับก็วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมนะฮะเจอกันอีกทีก็ไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะครับวัน2วันนี้อาจจะยังไม่ได้ลงคลิปก็แจ้งกันไว้ก่อนนะเผื่อว่าใครเนี่ยกำลังรออยู่นะอ่ะฝันดีกันทุกท่านฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ